โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวถุงใจกระจี้
เนี่ย
สูงไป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 ลงหน่อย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 เฮ้ยโอ้ย
เนี่ย
ขอบใจ
หัวเราะหัวเราะหัวเราะอย่างกับผู้หญิง รีบแก้มาให้ข้ามั่ง
หัวเราะก็ไม่ได้เหรอ
โอ้ยเมื่อย
เจ้าบาดเจ็บนี่
น่าจะข้อหลุด
เห็นไหมข้าบอกแล้วว่าอย่าโดดใช่ไหมเล่า
จะบอกตอนไหน
เจ้าทำแบบนี้ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บสิแล้วจะให้ทำไง
ให้ข้าช่วยดีกว่าเจ้าทนหน่อยนะ
โอ๊ย
หายหรือยัง
หายแล้ว เจ้ารักษาได้ไงเป็นหมอเหรอ
ไม่รู้สิแค่แต่ก็ทำเป็นน่ะ
งั้นเจ้ารีบนึกสิพวกเราเป็นใครครอบครัวอยู่ไหน
อันนี้ข้านึกไม่ออก ดูท่าทางเจ้ามีวรยุทธ์หยาบคายบุ่มบามคงไม่ใช่ชาวนาต้องเป็นแรงงานแน่ๆข้าว่าข้าไม่ใช่หมอก็คงจะเป็นบัณฑิตไม่ใช่ซิ่วไฉแต่น่าจะเตรียมไปสอบที่เมืองหลวง
แล้วเจ้าล่ะ ไปสอบแล้วจะถูกช่วยขึ้นมาจากทะเลสาบพร้อมข้าได้ยังไง
ถามได้ดีหรือข้ากับเจ้าจะรักกันจริงๆเบื่อหน่ายที่คนรับไม่ได้ที่บัณฑิตกับชาวนารักกันพวกเราก็เลยตัดสินใจหนีมาแล้วกำหนดชีวิตตัวเองผูกผมเป็นสามีภรรยาแล้วโดดทะเลสาบสังเวยความรักพร้อมกันโอ้โหเรื่องแบบนี้น่าชื่นชมน่าสรรเสริญจะว่าไหมล่ะ
เรื่องจริงเลยเนี่ยขนลุก
อ๋อ
นี่ก็ร้องจังสวรรค์ทำไมไม่ปล่อยให้ข้าตายตายไปซะ
อ๋อ
想得到的總化煙，習慣得一個。